สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ อี พี นี้เป็นหนังสือเล่มที่มีชื่อว่าชีวิตของเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ของคุณโอลิเวอร์เบิร์กแมนนะฮะ และมีชื่อตอนว่าผัดวันประกันพรุ่งให้เก่งกว่าเดิม หลายท่านทราบดีนะครับว่าการผัดวันประกันพรุ่งนั้นเป็นเรื่องไม่ดี แต่ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมการผัดวันประกันพรุ่ง หรือผัดวันประกันพรุ่งให้เก่งขึ้นนั้น มันจะช่วยจัดการเวลาในแต่ละวันของเราได้ และมันทำยังไง ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ การบริหารจัดการเวลาที่มีจำกัดของพวกเรา ไม่ได้เกี่ยวกับการทำอย่างไรให้ทุกอย่างเสร็จได้ เพราะมันไม่มีวันเกิดขึ้นได้หรอก แต่เป็นการหาวิธีให้เราสามารถตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่สุดว่าเราจะไม่ทำอะไร และทำอย่างไรให้เรารู้สึกสบายใจเมื่อไม่ได้ทำมัน เกรกเคส นักเขียนและครูชาวอเมริกันได้กล่าวไว้ว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะผัดวันประกันพรุ่งให้เก่งกว่าเดิม การผัดวันประกันพรุ่งในแบบใดแบบหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ ที่จริงแล้วในช่วงใดช่วงหนึ่งของคุณจะต้องผัดวันประกันพรุ่งกับแทบทุกอย่าง และในบั้นปลายชีวิต คุณแทบจะไม่ได้ลงมือทำอะไรที่คุณสามารถทำได้ในทางทฤษฎี ดังนั้นประเด็นไม่ได้อยู่ที่การกำจัดการผัดวันประกันพรุ่ง แต่เป็นการเลือกอย่างชาญฉลาดขึ้น ว่าสิ่งไหนควรเลื่อนออกไป เพื่อที่จะได้มุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่สำคัญที่สุด มาตรวัดความสำเร็จที่แท้จริงของเทคนิคการบริหารจัดการเวลา คือการวัดว่ามันสามารถช่วยให้คุณละเลยสิ่งที่สมควรละเลยได้หรือไม่ สตีเฟน โควีได้ตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในเรื่องเล่าที่ว่ามีครูท่านหนึ่งมาถึงชั้นเรียนในวันหนึ่ง พร้อมกับหิ้วก้อนหินค่อนข้างใหญ่หลายก้อน หินกรวดจำนวนหนึ่ง ถุงทรายถุงหนึ่ง และโหลแก้วขนาดใหญ่หนึ่งโหลมาด้วย เขาตั้งโจทย์ที่ท้าทายให้กับบรรดานักเรียนว่า พวกเขาจะสามารถใส่ก้อนหินก้อนใหญ่ หินกรวด และทรายทั้งหมดเข้าไปในโหลได้ไหม พวกเด็กนักเรียนพยายามใส่กรวดหินหรือทรายเข้าไปก่อน แล้วก็พบว่าเขาไม่สามารถใส่ก้อนหินเข้าไปได้ ในที่สุดครูก็สาธิตวิธีการแก้ปัญหา ครูใส่หินก้อนใหญ่ลงไปก่อน จากนั้นก็ใส่กรวดแล้วก็ทราย เพื่อให้ของที่มีขนาดเล็กกว่าได้อยู่ตามช่องว่างสิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณให้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรก คุณจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เสร็จ และมีที่อีกมากมายสำหรับสิ่งที่มีความสำคัญรองลงมา แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งที่อยู่ในรายการตามลำดับนี้ คุณก็จะไม่มีวันทำเรื่องใหญ่ๆได้เลย เมื่อเป็นเรื่องของเวลาให้จ่ายให้ตัวเองก่อน ผมยืมวลีนี้มาจากเจสสิก้า อาเบล นักวาดการ์ตูนและโค้ชด้านความคิดสร้างสรรค์ หลักการนี้เป็นสิ่งที่เชื่อถือกันมาอย่างยาวนาน เพราะมันใช้ได้ผลจริง ถ้าคุณกันเงินบางส่วนออกมาตั้งแต่วันที่คุณได้รับเงินเดือน เพื่อนำไปกักตุนไว้ในบัญชีออมทรัพย์ หรือนำไปลงทุน หรือจ่ายหนี้ คุณก็จะแทบไม่รู้สึกเลยว่าเงินนั้นขาดไป คุณจะใช้ชีวิตของคุณไป จับจ่ายซื้อของเข้าบ้าน จ่ายบิลต่างๆ ราวกับคุณไม่มีเงินส่วนนี้อยู่ตั้งแต่ต้น แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ คือจ่ายให้ตัวเองเป็นสิ่งสุดท้าย ซื้อสิ่งที่คุณต้องการ และหวังว่าจะยังมีเงินพอเหลือไว้ให้ออม คุณมักจะพบว่ามันไม่มีเหลือหรอก ไม่ใช่เพราะว่าคุณเสียเงินไปกับการตามใจตัวเองด้วย แต่ในช่วงวินาทีที่คุณตัดสินใจ คุณอาจจะรู้สึกว่าการใช้จ่ายทุกอย่างนั้นจำเป็นและมีเหตุผลมาก แต่ปัญหาคือพวกเราวางแผนระยะยาวได้แย่มาก หากเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งสำคัญกับเราในปัจจุบัน การประเมินอย่างรอบคอบว่าเราจะรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือไม่ หากผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นธรรมดาที่เราจะโน้มเอียงเข้าข้างการใช้จ่าย แล้วมารู้สึกแย่ทีหลังเมื่อไม่มีเงินเหลือพอที่จะเก็บแล้ว ถ้าการมีทักษะในการบริหารจัดการเวลา มีความหมายเท่ากับการเรียนรู้ที่จะผัดวันประกันพรุ่งให้ดี โดยเผชิญหน้ากับความจริงของการมีข้อจำกัด และการตัดสินใจเลือกตามข้อจำกัดนั้น ถ้าอย่างนั้นการผัดวันประกันพรุ่งอีกแบบหนึ่ง หรือแบบที่ไม่ดี ซึ่งคอยขัดขวางไม่ให้เราสร้างความก้าวหน้าในงานที่มีความหมายกับตัวเราเอง ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นจากการพยายามหนีความจริงข้อนี้ ผู้ผัดวันประกันพรุ่งที่ดีจะยอมรับความจริงว่า เธอไม่สามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงได้ จึงพยายามตัดสินว่าควรมุ่งเน้นภารกิจชิ้นไหน และอะไรที่ควรละทิ้งอย่างชาญฉลาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในทางตรงกันข้าม ผู้ผัดวันประกันพรุ่งที่แย่จับพบว่าตัวเองกลายเป็นอัมพาตเพียงเพราะเขาไม่ยอมรับความคิดเรื่องการเผชิญหน้ากับข้อจำกัดต่างๆของตนเอง สำหรับเขาแล้วการผัดวันประกันพรุ่งเป็นกลยุทธ์การหลีกหนีทางอารมณ์ และเป็นวิธีการหาทางที่จะไม่รู้สึกถึงความกดดันในจิตใจที่เกิดขึ้นจากการยอมรับว่าเขาเป็นมนุษย์ที่มีข้อจำกัด อนาคตมักจะน่าพึงใจกว่าปัจจุบัน เพราะคุณสามารถดื่มด่ำกับความหวังทั้งปวงที่คุณมี แม้มันจะขัดแย้งกันเอง เรื่องคู่รักในฝันก็เช่นกัน คนคนนั้นมีลักษณะพิเศษต่างๆ ซึ่งไม่สามารถมีครบในคนคนเดียวในโลกความเป็นจริง ตัวอย่างเช่น เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคน โดยหวังอย่างไม่รู้ตัวว่า คู่ของคุณจะให้ทั้งความรู้สึกมั่นคงและความน่าตื่นเต้นอย่างไม่จำกัด และเมื่อมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณจึงคิดเอาเองว่าปัญหาอยู่ที่คู่ของคุณ และคุณสมบัติเหล่านี้อาจมีอยู่ในคนอื่น ซึ่งเป็นคนที่คุณควรเริ่มออกตามหา แต่ความเป็นจริงก็คือ สิ่งที่คุณต้องการนั้นมันขัดแย้งกันอยู่ คุณสมบัติที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถเป็นผู้ให้ความตื่นเต้นได้อย่างดี โดยทั่วไปแล้วจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำให้เขาหรือเธอเป็นผู้ให้ความมั่นคงได้ดี การหาคุณสมบัติทั้งสองสิ่งนี้ในตัวของมนุษย์คนเดียวที่มีตัวตนจริงๆ ช่างไร้เหตุผลไม่ต่างจากการใฝ่ฝันที่จะคบกับคนที่สูงสี่ฟุตและหกฟุตในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่แค่คุณควรลงหลักปักฐานเท่านั้น แต่จะให้ดีคุณควรจะลงหลักปักฐานในแบบที่ยากเกินกว่าจะเปลี่ยนใจได้ เช่น การย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน หรือแต่งงาน หรือมีลูกด้วยกัน ความย้อนแย้งอย่างยิ่งของการพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับความจำกัด ก็คือเมื่อคนเราตัดสินใจเลือกในที่สุด และเลือกโดยรู้ว่าแทบจะย้อนกลับไปเลือกใหม่ไม่ได้ พวกเขามักจะมีความสุขมากกว่า เราแทบจะทำทุกอย่างเพื่อจะเลี่ยงการตัดทางเลือกของตัวเอง เพื่อจะทำให้ภาพฝันในอนาคตไม่ถูกบีบบังคับด้วยข้อจำกัด แต่เมื่อเราเผาทำลายทางเลือกเหล่านั้นทิ้งไปหมด เราจะกลับรู้สึกพอใจกับตัวเองมากกว่า ในการทดลองครั้งหนึ่ง แดเนียล กรินเบิร์ก นักจิตวิทยาด้านสังคมจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และเพื่อนนักวิจัย จัดให้คนจำนวนนับร้อยได้มีโอกาสเลือกหยิบโปสเตอร์ฟรี จากภาพพิมพ์ศิลปะที่คัดสรรมา จากนั้นเขาก็แบ่งผู้เข้าร่วมทดลองเป็นสองกลุ่ม สำหรับกลุ่มแรก ผู้ทำวิจัยแจ้งว่า พวกเขามีเวลาหนึ่งเดือนที่สามารถนำโปสเตอร์ของตนกลับมาแลกโปสเตอร์อันอื่น อันไหนก็ได้ ส่วนกลุ่มที่สอง ผู้วิจัยบอกว่าการตัดสินใจเลือกของพวกเขานั้นถือเป็นที่สิ้นสุด ในแบบสอบถามเพื่อติดตามผล กลายเป็นว่ากลุ่มหลัง หรือกลุ่มที่ต้องหยุดกับสิ่งที่ตัวเองเลือก และไม่ได้ฟุ้งซ่านกับความคิดว่าตนอาจจะเลือกสิ่งที่ดีกว่านี้ได้ คือกลุ่มที่แสดงความพอใจในผลงานศิลปะที่ตนเองเลือกมากกว่ากลุ่มแรกมากเลยทีเดียว ใช่ว่าเราจำเป็นต้องมีนักจิตวิทยามาเพื่อพิสูจน์ประเด็นนี้ งานวิจัยของกรีนเบิร์กได้สะท้อนให้เห็นถึงข้อมูลเชิงลึกที่หยั่งรากอยู่ในประเพณีทางวัฒนธรรมหลายอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือการแต่งงาน เมื่อคนสองคนตกลงที่จะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข แทนที่จะรีบหนีไป ทันทีเมื่อเริ่มเจอความยากลำบาก พวกเขาจะทำสัญญาต่อกันว่า พวกเขาจะไม่เพียงแค่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากร่วมกันเท่านั้น แต่ยังสัญญาที่จะทำให้วันดีๆมีความหมายมากขึ้นอีกด้วย เพราะการตัดสินใจผูกมัดตนเองไว้กับแนวทางปฏิบัติเดียวที่จำกัด ทำให้พวกเขามีโอกาสน้อยลงมาก ที่จะใช้เวลานั้นไปกับการพยายามปักหมุดเลือกแนวทางอื่นๆ ในจินตนาการ การสร้างข้อผูกมัดด้วยความตั้งใจคือการปิดตายภาพฝันแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วเลือกสิ่งที่ผมอธิบายไปแล้วในบทที่ผ่านมา ว่าเป็นความสุขของการพลาดบางสิ่งไป เป็นการรับรู้ว่าการสละทางเลือกอื่นๆทำให้สิ่งที่พวกเขาเลือกนั้นมีความหมายขึ้นมา ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมการทำสิ่งที่คุณกลัวหรือพยายามเลื่อนมาตลอด จึงทำให้เกิดความรู้สึกสงบใจอย่างคาดไม่ถึง เมื่อคุณไม่สามารถหันหลังกลับไปได้อีกต่อไป ความกังวลจะหายไป เพราะตอนนี้มันมีแค่ทางเดียวที่คุณจะเดินต่อไปได้ คือการก้าวไปข้างหน้า ไปสู่ผลที่ตามมาจากสิ่งที่คุณเลือกเอง โอเคครับ เลือกทำในสิ่งที่สำคัญกว่า แล้วสิ่งที่สำคัญรองลงมาก็สามารถผัดวันประกันพรุ่งออกไปในเวลาที่เหมาะสมได้นะครับ ถือว่าเป็นการจัดการกับการผัดวันประกันพรุ่งที่ดีนะครับ และการที่เรามีทางเลือกมากมายในชีวิตนั้น อาจทำให้ชีวิตเราสับสนได้ ควรจำกัดหรือกำจัดทางเลือกโดยการเลือก และเมื่อเราเลือกแล้ว ก็ควรทำมันให้ดีที่สุดนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลง อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ